สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับผมอูน้ำชัยครับมื้อนี้กะสิมานำเสนอแนวทางตัวเลข อาจารย์โกยบ้านไร่เด้อครับผมฝากติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ หลังจากสรุปสุดสอสนามบินน้ำแล้วก็พร้อมหลักร้อย แล้วก็ลางสองตัวเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ ก็ กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ครับแต่ท่านผู้ชมเข้ามาติดตามใหม่เนาะครับที่ยังบ่เห็นสอสนามบินน้ำครับผมฝากติดตามให้อูน้ำชัยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม มื้อนี้ครับ อาจารย์โกยบ้านไร่เพิ่นกะได้มีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมมาเด้อครับ ผมก็จะมีฉบับจริงทั้งงวดเก่างวดใหม่ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขครับ ก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีครับ แล้วก็อาจารย์โกยบ้านไร่ครับผม ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขเนาะครับ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม ก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นเด้อครับท่านผู้ชม ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งเด้อครับผม ที่เป็นกำลังแรงใจบอกสอนติเตือนอูน้ำชัยครับ ผมก็สิพัฒนาตรงที่ท่านผู้ชมบอกสอนผมนี่แหละครับ แก้ไขขึ้นไปเรื่อยๆครับผิดพลาดหม้องใดก็ให้ท่านผู้ชมบอกสอนครับผม อูน้ำชัยก็สิเรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยครับนี่แหละครับ มีแต่ประสบการณ์บทเรียน ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ทำให้เราเก่งขึ้นเนาะครับท่านผู้ชม บอกสอนผมมาได้เลยครับ ผม จะปรับปรุง แก้ไขให้ท่านผู้ชมเลยครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขอะ หลากหลายเข้ามาครับผมก่อนเลขจะออกเนาะครับ ผมก็รีบตามคลิปอ่าเว้าก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิป อ่าสัมภาษณ์ครับผมฝากติดตามตอนต่อไปอูเนเดอร์ครับเดี๋ยวผมจะ ตามต่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ แม่น้องบัวก็ลงให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับมื้อวานครับ ก็ ถือว่าเดินดีครับเลขเด่นแม่เพิ่นนะครับกอดข้อกันมาดีครับท่านผู้ชม วันนี้อาจารย์โกยนะครับ เพิ่นก็มาให้ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ วิ่งสองตัวเหมือนเดิมครับ มีบนสามตัวล่างสองตัวครับผมนี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชม เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะครับผม เป็นใดแน่เนาะครับท่านผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดครับฮ้อนจั่งซี้บ่ครับผม อยู่บ้านอูน้ำไส้นี่ตกอ่า แลงมานี่ รู้สึกว่าจะเอาครับ แต่ว่าพอดึกมาหนาวครับท่านผู้ชมแปลกครับ ยามมื้อเช้ามื้อนี้เด้อครับฝนรินๆครับท่านผู้ชม อูน้ำไส้ยังงงอยู่ครับฝนตกใส่สงกรานต์ <laughs> แปลกขนาดเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับป่าไม้เขียวอุดมสมบูรณ์คักบ่ครับท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศครับผม บ่แม่นภาพนิ่งนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมาอัดคลิปแนวทางแต่เช้าครับ เพราะว่าซอสนามบินน้ำหลักร้อยเพิ่นมา ผมตื่นล้างหน้าแล้วก็ขับมอไซค์มาเลยครับท่านผู้ชม มาไร่มานาเนาะครับ เพราะว่าอยู่ทางในบ้านเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังครับท่านผู้ชม ผมก็ย้านมันได้ติดลิขสิทธิ์จั่งซี้เนาะครับ เพราะว่าสงกรานต์ผมก็ออกมาลัดมาทางนาเลยครับ มาอัดคลิปท่านผู้ชม เฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยแล้วจั่งไปร่วมสนุกทำบุญจั่งซี้เนาะครับผม มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อแห่ต้นเงินเนาะครับท่านผู้ชม มาแห่นำกันได้เด้อครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ขอให้ดวงดี ให้มีบุญมีโชคไปนำกันเด้อครับผม แฟนคลับทางช่องอูน้ำไส้ทุกท่านครับ นี่แหละครับ ค่ะ เป็นแนวทางเด้อครับผม เอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งฉบับจริง อาจารย์โกยบ้านไร่ครับผม เอางวดเก่าก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดเก่าครับผม อาจารย์โกยครับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โทรศัพท์ก็สิบ่โฟกัสเนาะครับ นี่ครับ บนงวดว่างหันเพิ่นก็ให้เจ็ดกับหกครับผม นี่แหละครับ เพิ่นจับคู่ได้แปดหกครับท่านผู้ชมพลาดนิดเดียวครับ นี่แหละครับ เจ็ดกับหกครับผมก็ ถือว่าบนก็ติดเจ็ดอยู่ครับผม นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมท่านผู้ชม มาเบิ่งฉบับจริงกันครับ ฉบับจริงครับ งวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ แปดกับเจ็ดครับท่านผู้ชม เป็นบนครับ จะมีศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ครับท่านผู้ชม ส่วนล่างก็สองห้าแปด สามสามแปด เก้าสามแปดครับท่านผู้ชม ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เลขล่างครับจะเป็น ศูนย์กับหนึ่งครับท่านผู้ชม เพิ่นก็จับคู่ให้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ครับพ่อ <laughs> หนึ่งสี่ หนึ่งหก แปดหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ พอเพิ่นก็มาแต่นาเด้อครับท่านผู้ชม ไทบ้านอูน้ำไชนี่แหละครับ เพิ่นก็นอนนาครับผม ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ออกมาเรือนครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดีขนาดครับ บางหันเพิ่นก็มาแซวครับ เพิ่นก็ว่าอูน้ำไชบรรยากาศดีขนาดเลยครับ มาอัดคลิป <laughs> เอาก็ สนุกเฮฮานำกันครับผม นี่แหละครับ เอามาเบิ่งฉบับจริงกันได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่ครับผม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บนกะ วิ่ง แปด กับ เจ็ด ครับผม สามตัวครับผม สองสามแปด สามสามแปด เก้าสามแปดครับผมนี่แหละครับสามตัวเนาะครับ ส่วนมาสองตัวบนครับผม ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ครับ สองตัวบนเพิ่นเน้นที่ศูนย์แปดกับสามแปดแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสี่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม ส่วนเลขล่างครับ วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่งครับ สองตัวล่างครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก แปดหนึ่งครับท่านผู้ชม เน้นที่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสี่ แปดหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่แหละครับพิจารณาเบิ่งเอานะครับทั้งบนทั้งล่าง แนวทางตัวเลขอาจารย์โกยบ้านไร่ครับผม นี่แหละครับแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม มันหลายตัวเนาะครับผมก็เลยเขียนตัวเล็กๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ก็จะเอาแต่ตัวเน้นก็ได้ครับท่านผู้ชมหรือว่ามักนอกเหนือจากนี้ก็ มาจัดได้เลยครับท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะผ่านครับท่านผู้ชมถ้าบ่มั่นใจก็เบาๆซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อครับผม สำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับ งวด งวดต่อก่อนๆไปเนาะครับผมก็เข้าดีเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ฝาก พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ ผิดพลาดหม้องใดก็ บอกสอนติเตือนผมได้เด้อครับผมจะพัฒนาปรับปรุงเพื่อจะให้ดีไปกับเข้ากับท่านผู้ชมได้เนาะครับนี่แหละครับ เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเป็นแนวทางทั้งบนทั้งล่างอาจารย์โกยครับเพิ่นก็ให้มาแบบนี้หลายงวดแล้วเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตามต่อติดตามให้ผมได้เด้อครับเดี๋ยวผมจะ ลงให้ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆครับ มื้อวานครับท่านผู้ชมผมก็ไป วัดทางอำเภอเฮานี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดหล่อพระเนาะครับ ก็ สิถ่าย วิวบรรยากาศแหละครับเพราะว่า โทรศัพท์อูน้ำใช้มันพากบ่ได้ครับผมเลยถ่ายแค่รูปเอามาลงหน้าปกเอาเด้อครับผมท่านผู้ชม ก็ ขอให้เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ ให้มันหมานนำกันครับท่านผู้ชม เพิ่น เดี๋ยวอูน้ำใช้จะถ่ายคลิปแนวทางพร้อมกับ บรรยากาศแล้วก็ สีสันต่างๆนะครับที่ได้โทรศัพท์มาใหม่ก่อนเด้อครับท่านผู้ชม เอาแนวทางก็มีเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณอาจารย์โกยบ้านไร่ครับแล้วก็ แม่ เอฟ ซี ใจดีครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องครับ อวยพรให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้มันหมานนำกันครับสวัสดีครับ